ไอ้ไม่กล้าเดินอุ้ย อุ้ย นี่หันไปดิเดินสวัสดีกันด้วยครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Free Fire นะครับเป็นเกม Free Fire ธรรมดาซึ่ง Free Fire เนี่ยมันมี โหมดใหม่เข้ามานั่นเองเป็นโหมด ELOU นี่เป็นเกมของ จากหนังเองเขาเซ็นสัญญากันนะซึ่งเข้าไทยแล้วโดยเราต้องเข้าไปที่ Play Store แล้วก็เราต้องอัปเดตเกมด้วยนะครับทุกคนทั้ง Free Fire Max Free Fire ธรรมดาก็มีไม่ต้องเข้า Free Fire Max ก็ได้ Free Fire ธรรมดาทุกคนก็มีเลย ก็ต้องเข้าไปที่ Play Store แล้วก็อัปเดตเกมนะครับประมาณ207 MB นั่นเองก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่อัปเดตเสร็จแล้ว ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นเกมโซน ELOU นั่นเองเขาเซ็นสัญญาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลองเล่นกันเลยก็ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามล่ะแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นไปอัปเดตเกมที่ใน Play Store เดี๋ยวเราลองเข้าไปเลย ก็เอาทักษะอะไร ไปได้ไหมอ่ะ ไหนลองเอาวิ่งไปนะ เผื่อเอาได้ไง เอาอะไรไปอ่ะ เอานี้ไปกันครับทุกคนเดี๋ยวเรากดเข้าไปที่เกมเลย ว่าจะเป็นไง ว่าทุกคนถ้าใครอยากเล่นก็ต้องไปอัปเดตใน Play Store นะ อัปเดตในเกมไม่มี ใครไม่มีก็ไปอัปเดตล่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมล่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย นี่ทุกคน นี่ดู อีก7วิก็เริ่มนะก็คนเล่นประมาณ48คนเนาะไม่สามารถกดวิ่งได้นะแต่กดเดินลากเดินได้กระโดดได้ เดี๋ยวเราดูเลยว่าจะเป็นไง อุ้ยผมหยุดก่อนละกันเนี่ยเฮ้ยตกใจไม่กล้าเดินอุ้ย อุ้ย นี่หันไปดิ เดิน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 กระโดดกระโดด เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบไม่รอดนะอุ้ย ผม เอาใหม่แล้วก่อน เฮ้ยสามารถดูคนได้นะครับทุกคน ดูดิเฮ้ยมันหยุดคือหยุดหมดเลยอ่ะ ผมออกไปเล่นดีกว่าทุกคน คือแบบ ยี่โคตรน่ากลัว โคตรลุ้นเลยครับทุกคน ขอเพิ่มเสียงเพื่อเป็นแบบอรรถรสนะเดี๋ยวเราก็จะมาลองอีกรอบนะเรามาไปกับเพื่อนไม่ได้นะทุกคนก็ต้องกดห้องพร้อมกันนั่นแหละถึงจะไปกันด้วยกันได้เดี๋ยวเรากดไปอีกรอบหนึ่งกันตอนนี้เราต้องเอาที่หนึ่งเว้ยทุกคนคือแบบโคตรน่ากลัวไม่แค่ นี่เป็น ELOU ว่าเซ็นสัญญา ไม่ได้ก๊อปนะ เขาเซ็นสัญญากันแล้วเดี๋ยวเราจะลองเล่นอีกรอบ นี่ทุกคนดูดิ คือแบบเน็ตผมก็ปิงนิดนึงนะ ก็เพราะฝนตกได้แล้วมั้ง ไม่เคยเป็นเลย ปิง มันต้องล่างอยู่เลยเนี่ยอีก2 วิเริ่มผมต้องได้ที่หนึ่งปะ เฮ้ยหยุด เพราะเน็ตผมปิงไงผมต้องหยุดก่อน วายตายไปสิ อุ้ยผมตายแน่เลย โอ้โห อะไรเนี่ยทุกคน คือแบบมันหันเร็วเกินมันไม่รู้จับจังหวะไม่ถูกอ่ะ คือแบบน่ากลัวมาก ทุกคนต้องมาเล่นเองอ่ะเพราะแบบ มันน่ากลัวครับทุกคนผมก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ ก็แบบ ให้ทุกคนไปกดอัปเดต Play Store ล่ะทุกคนก็จะได้เล่นโหมดนี้นี่ในที่ไทยเลยก็สามารถเล่นกันได้ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย